ความคืบหน้าของพลายศักดิ์สุรินทร์กันหน่อยนะครับ หลังจากที่เดินทางกลับมาจากศรีลังกากลับมาบ้านเกิดมาอยู่ที่ไทยเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยอาการบาดเจ็บเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่ามีการรายงานว่าพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยอาการดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
กินอิ่มนอนหลับขับถ่ายได้
อา
ดูเหมือนกับมีความสุขมากขึ้นในการกลับมาอยู่ที่ไทย
แล้วก็ เหมือนเริ่มคุ้นชินเริ่มผ่อนคลายมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ซึ่งตอนนี้การรักษาก็ว่ากันไปนะครับ รวมถึงต้องมีการสอนภาษากันด้วยนะ
อ๋อ
ต้องใช้ภาษาไทยในการสอนสั่งงานเขา
เพราะเขาไปตั้งแต่เด็กก็ไม่คุ้นเคยตอนนี้เหมือนต้องเริ่มใหม่กับภาษาไทยนะคะ
ใช่ ต้องมาเรียนภาษาไทยกันใหม่เนี่ยนะครับ แล้วก็หลายคนมีความเป็นกังวลว่า เอ๊ะ แล้วพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ย ถ้ารักษาจนหายแล้ว ต้องส่งกลับไปยังศรีลังกาไหม
เออ นั่นน่ะสิคะ
จำได้ไหมเพราะว่ามีพระรูปหนึ่งเนี่ยบอกว่าตามข้อสัญญาเนี่ยถ้าส่งกลับมารักษาที่ไทยแล้ว ถ้าหายเนี่ยพลายศักดิ์สุรินทร์ต้องกลับไปที่ศรีลังกา
ต้องส่งกลับ อืม
แต่ปรากฏว่าเรื่องนี้มีคำตอบแล้ว คุณท็อปวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์เนี่ยออกมาบอกแล้วว่า ไม่ต้องส่งกลับแล้วนะครับ
อ๋อค่ะ
ไม่ต้องส่งกลับแล้ว
อยู่ไทยยาวแล้วนะ
ใช่เป็นข่าวดีนะครับ เรื่องนี้คุณวราวุฒิศิลปะอาชาบอกนะครับ ว่าพลายศักดิ์สุรินทร์หลังจากกลับมาไทยเนี่ยเห็นบอกว่าเช้าวันนี้อารมณ์ดีนะ
มีการรักษาโดยการตรวจสอบภายในอย่างละเอียดมากขึ้น
มีอาการคือส่ายหัวไปมามีความคุ้นเคยกับสภาพรอบด้านมากขึ้นนะครับ
เบื้องต้นนั้นก็
เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ได้เป็นอย่างดี กินข้าวกินน้ำขับถ่ายตามปกตินะครับ ซึ่งเร็วๆนี้แพทย์ก็จะเริ่มรักษาโดยการตรวจสอบภายในมากขึ้น และก็ถือเป็นข่าวดีที่สุดก็คือ เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ให้พลายศักดิ์สุรินทร์เป็นช้างในพระบรมราชานุเคราะห์นะครับ คราวนี้นักข่าวก็เลยถามว่า นั่นหมายความว่าแบบนี้เนี่ยเราไม่ต้องส่งพลายศักดิ์สุรินทร์กลับศรีลังกาแล้วใช่ไหม
อืม
คุณวราวุธก็บอกว่าอ้าวก็ในเมื่อพลายศักดิ์สุรินทร์ตอนนี้อยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์แล้ว เรื่องอื่นก็ไม่ต้องพูดถึงลองฟังดูนะครับ
พอเป็นอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์แล้วเรื่องอื่นไม่ต้องพูดถึง นะครับ อะไรนะครับ เชือกอื่นนั้นยังมีเท่าที่ล่าสุดที่คุณนาได้ไปดูนะครับคุณกัญจนาได้ไปดูด้วยตัวเองนั้นเนี่ยก็ยังมีความเป็นอยู่ที่ปกติสุขดีอาจจะมีบาดเจ็บบ้างอะไรบ้างแต่ยังอยู่ในวิสัยที่ทางประเทศศรีลังกาสามารถดูแลได้
พลายศักดิ์สุรินทร์กลับมาแล้วใช่ไหมแต่ว่าตามรายงานเนี่ยยังมีช้างไทยเชือกอื่นๆเนี่ยยังอยู่ที่ศรีลังกานะครับโดยคุณวราวุธก็บอกว่าคุณกัญจนาศิลปะอาชาได้เดินทางไปตรวจสอบสภาพความเป็นอยู่ของช้างแต่ละเชือกด้วยตัวเอง แล้วก็พบว่าช้างเนี่ยยังมีความเป็นอยู่ที่ดีนะครับบางเชือกอาจจะมีอาการเจ็บป่วยไปบ้างแต่เป็นอาการเจ็บป่วยที่ไม่ได้ร้ายแรงนักทางศรีลังกายังสามารถดูแลช้างเหล่านี้ได้แต่ถ้าหากว่า คุณกัญจนาทราบว่ามีช้างเชือกไหนได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก หรือมีความเป็นอยู่ที่เกินกว่าที่ศักยภาพของทางศรีลังกาจะดูแลจัดการได้เนี่ยทางประเทศไทยของเราจะหยิบยื่นมือเข้าไปให้ความช่วยเหลือเหมือนกับกรณีของพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับเพราะฉะนั้นเป็นข่าวดีว่าพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยกลับมาบ้านเกิดแหละไม่ต้องกลับไปศรีลังกาแล้วนะครับ
ค่ะ หลังจากนี้ก็รอดูแลให้เขาหายโดยเร็วนะคะ